สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงหนูจะมาเล่นเกม ในตำนานเลยนะครับ ชื่อว่าเกม Silent Hill เกมนี้ออกมาตั้งแต่ยุค Play หนึ่ง ครับ PlayStation หนึ่ง แล้วก็วันนี้ลุงหนูมาเล่นบนออนไลน์ครับ เป็นเว็บที่เขาเรียกว่า Emulator นะครับ รวบรวมเกมของ PlayStation หนึ่ง เอาไว้เยอะแยะมากมายครับ ลุงหนูมาเจอก็เลยคิดถึงเกมนี้ครับ เป็นเกมโปรดในดวงใจอย่างที่บอกครับ ก็เกม Silent Hill นี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเราซึ่ง เราน่าจะชื่อแฮร์รี่นะครับ ถ้าลุงหนูจำไม่ผิด แล้วก็ไปเที่ยวกับลูกสาว ระหว่างทางรถประสบอุบัติเหตุ ฟื้นมาอีกทีบน ตื่นมาอยู่ที่เมืองร้างเมืองหนึ่งครับ แล้วก็ลูกสาวของเราหายไป ซึ่งก็จะต้องเป็นเรื่องราวที่ตามหาลูกสาว ที่หายไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นไตเติ้ลของเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เกมนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทำไมถึงเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เรามาติดตามกันเลยครับ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ ยังไงฝากคอมเมนต์ไลค์ ไม่ไลค์มาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแนะนำช่อง YouTube ลุงหนูด้วยครับ ตอนนี้เราก็ดูไตเติ้ลไปก่อน Silent Hill ตัดมาที่เราประสบอุบัติเหตุ เหมือนมีเด็กตัดหน้ารถนะครับ แล้วก็ลูกสาวของเรา หายไป ตื่นขึ้นมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เมืองร้างนะครับ เชอริลน่าจะเป็นชื่อของลูกสาวเรา หายไปไหน เงียบมาก เงียบจนน่ากลัวนะครับเมืองนี้ เหมือนเมืองร้างเมืองผีเลยนะครับ เชอริลก็คือชื่อลูกสาวของเรา พระเอกของเราน่าจะชื่อแฮร์รี่นะครับ ลุงหนูใช้จอยเพลย์สี่บังคับนะครับ ได้ยินเหมือนเสียงเท้าเสียงเดินของใคร วิ่งตามไปดู นั่นน่าจะเป็นเชอริลนะครับ
Cheryl?
อืม
Is that Cheryl?
ใช่ไหมน่ะ อ่ะ วิ่งหนีหายไปอีกแล้ว กราฟิกใน
Where are you going?
จะหนีไปไหน จะไปไหน
Hey, wait! Stop!
อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งไป รอก่อน หยุดเดิน อย่างที่บอกครับ นี่คือตั้งแต่ PlayStation หนึ่ง นะครับ ซึ่งถือว่าในยุคนั้น <coughs> กราฟิกแบบนี้ก็ ก็ถือว่าสุดยอดในยุคนั้นแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้หายไปไหน อ้าว อยู่นู่นไง วิ่งตามไปอีก อ้าว วิ่ง ทำไมเดินเร็วจังเลยเนาะ นี่เราอุตส่าห์วิ่งยังตามไม่ทันเลย อะไรเนี่ย นั่นน่ะสิอะไรอ่ะ อ้าวหายไปไหน เราหายไปไหน งงกับปุ่มบังคับครับ เพราะว่าเป็นมุมมองแบบนี้คล้ายๆ Resident Evil หนึ่ง Remake เลยนะครับ ต้องเดินตามหน้าจอนะครับ หน้าจอไปทางไหนก็ต้องไปทางนั้น ใช้จอยบังคับก็ยากตรงนี้ครับ แต่ก็ลุงหนูชินกับการใช้จอย Play สี่นะครับ อันนี้ ภาพกราฟิกก็โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เจอประตู อ้าว เดินไป เดินยังไง งงทาง งงปุ่มครับเลยนะ โอเค มืด แปลกมาก ทำไมอยู่ดีๆมืด ปุ่มบังคับก็ยากนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปทางไหน เดินหน้าสิ เดินหน้า เดินหน้า โอเค เดินหน้า เดินยังไง บังคับยาก บรรยากาศเริ่มน่ากลัว เริ่มบังคับยาก <laughs> รถเข็นอะไรมาอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เจอเตียง เตียงมีน้ำแดงอยู่ น้ำแดงหรืออะไร จะเจออะไรตุ้งแช่ไหม เจออะไรตุ้งแช่ไหม เจออะไรตุ้งแช่เปล่า เจออะไรตุ้งแช่ไหม เสียงอะไรแกะแกะแกะในเกมหรือว่านอกเกม โอ้ย โอ้ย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  อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ลุงหนูลืมไปแล้วนี่คืออะไร
What is this?
นั่นน่ะสิอะไรอ่ะ
What's going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอาเฮ้ย หนีสิ หนี หนี โอ้ยมากันเต็มเลย อะไรตัวอะไร เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็นความฝันนะครับ <laughs> ครับก็ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับเกมคลาสสิก Silent Hill เอ่อเกมบน PlayStation หนึ่ง
Was I dreaming?
นะครับ
I'm all right, I guess.
ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาครับว่าชอบไม่ชอบไหมครับ เกมนี้บน Play หนึ่ง นะครับ ย้อนไปยุคนู้นก็กราฟิกอย่างที่บอกครับ อาจจะดูตลกสำหรับยุคนี้แต่ว่าตอนนู้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
Wait a second, I'm just a tourist.
ขอบคุณ มากนะครับที่ติดตามกันมาจน
I came here for a vacation.
จบคลิปนี้ครับ
I just got here.
แล้วก็ขอบคุณมากที่แนะนำให้ลุงหนูเล่นเกม Silent Hill ครับ
I don't know what happened.
ลุงหนูก็ไปสืบเสาะหามาจนเล่นให้ดูจนได้นะ ครับ
I'd like to find out myself.
ก็ยังไงฝากแชร์ไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับสำหรับวันนี้
Have you seen a little girl?
ขอบคุณ มากนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Just turned seven last month.
บ๊ายบาย ครับ
Short.